สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม TPP นะครับวันนี้เราก็ได้เวลาแจกหมวกนะครับ Alice Doll นะครับ ให้กับน้องผู้โชคดีนะครับชื่อน้องว่าสลันโพลานะครับเป็นอันดับที่สามนะครับที่ได้ไปนะครับแล้วก็มีมายืนยันกับผมแค่คนแค่คนเดียวนะครับก็คืออันดับสามนั่นเอง แล้วก็บังเอิญครับน้องคนนี้ก็เล่นเซิร์ฟเวอร์โลกิด้วยนะครับ อ่า พอดีเลย จะได้ไม่ต้องไปปั้นตัวแล้วก็ไปเดวให้เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับอยู่เซิร์ฟเวอร์โลกิพอดีอ่ะเดี๋ยว ผมจะดึง Alice Doll เลยนะครับ อ่าถูกต้องนะ เข้มแข็ง วาย อาร์ ตามนี้ Alice Doll ซื้อเลยครับ ป้าบนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดวให้น้องเขาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ พิมพ์ใน inbox เพจ อ่า <laughs> เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คใน Facebook สักครู่นะครับ เราก็แจกกันง่ายๆแบบนี้นะครับนะครับน้องเขาบอกว่าดีใจลั่นบ้านเลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นน้องๆเขาได้อันดับสามนะครับแต่บังเอิญครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองไม่มาติดต่อผมนะครับตอนนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับหลังจากที่ประกาศก็เป็นคิวของน้องที่ได้ไปนะครับเดี๋ยวผมขอเช็ค ใน Facebook สักครู่นะครับเพื่อ confirm นะครับว่าเป็นตัวจริงนะครับเห็นของแล้วครับโอเคครับงั้นเดวเลยครับอ่า โอเคเดวแล้วนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมรับฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวครบยอดเท่าไหร่ดีก็จะมีรอบหน้าแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดซับไว้นะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นกันรอบหน้าแน่นอน นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามา Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ไลค์แชร์อะไรอย่างนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ